สวัสดีครับแฟนๆที่น่ารักทุกท่านครับเราจะพาทุกท่านไปสรุปผลฟุตบอลเมื่อคืนนี้กันครับสัปดาห์นี้ฟุตบอลในลีกยุโรปหลักๆกลับมาเตะกันแล้วครับไปเริ่มต้นที่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันก่อนเลยครับคู่6โมงเย็นครับวัตฟอร์ดครับเปิดบ้านโดนหงแดงลิเวอร์พูลถล่มไป0-5ครับโดยนัดนี้โรเบโต ฟิร์มิโนแฮตทริกด้วยครับขยับมาที่คู่3ทุ่มครับแอสตันวิลล่าครับแพ้กับวูฟในนาทีสุดท้ายเลยฮะ2-3จิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้ครับเปิดบ้านเอาชนะแมนยูไป4-2แชมป์เก่าอย่างเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับเอาชนะเบอร์ลี่ไป2-0นอริชเสมอไบรตันไป0-0เซาท์แฮมป์ตันเอาชนะลีดไป1-0และคู่สุดท้ายของเมื่อคืนครับเบรนท์ฟอร์ดครับเปิดบ้านแพ้กับเชลซีแบบฉิวเฉียดไป0-1ขยับมาที่ศึกลาลิก้าสเปน2คู่ครับเลบันเต้เปิดบ้านเสมอเกตาเฟ่0-0และเรอัลโซซิดัดเอาชนะมายอร์ก้าไป1-0ขยับมาที่กัลโช่เซเรียอาอิตาลี3คู่ครับสเปเซียเปิดบ้านเอาชนะซาลานิตาน่าไป2-1เหยี่ยวแห่งกรุงโรมอย่างลาซิโอครับเอาชนะอินเตอร์มิลานแชมป์เก่าไป3-1และปีศาจแดงดำเอซีมิลานครับเปิดบ้านเอาชนะเวโรนาไป3-2ครับผลงานดีต่อเนื่องนะครับเอซีมิลานขยับมาที่บุนเดสลีกาเยอรมันครับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับเอาชนะไมน์ไป3-1ไอทันแฟรงก์เฟิร์ตแพ้กับแฮร์ธ่าเบอร์ลินไป1-2ไฟบวกเสมออาร์บีไลป์ซิก1-1กอยเทอร์เฟิร์สแพ้กับโบคุมไป0-1ยูเนียนเบอร์ลินเอาชนะวอล์ฟบวก2-0และโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัคครับเสมอสตุตการ์ดไป1-1ลีกเอิงฝรั่งเศส2คู่ครับเกลมองฟุตครับเปิดบ้านเอาชนะลิวแชมป์เก่าไป1-0และโอลิมปิกลียงครับเอาชนะโมนาโกไป2-0ปิดท้ายด้วยศึกเอซิวิดี้ลีกฮอลแลนด์ครับผมเฟเยนูร์ดครับเสมอกับ RKC วาวายไป2-2โกเฮอีเกิลครับเปิดบ้านถล่มอเมโลไป4-2ฮิลเลวีนแพ้กับอาแจกอัมสเตอร์ดัมไป0-2ฟอร์ทูน่าซิสตาร์ดครับเอาชนะคัมบูไป1-0และ PSV ไฮโฮเฟนครับเอาชนะสวอเล่ไป3-1และนี่คือทั้งหมดของการสรุปผลฟุตบอลเมื่อคืนนี้ครับสัปดาห์นี้และกลางสัปดาห์ครับจะเป็นฟุตบอลยุโรปและบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกยูโรปาลีกครับก็ฝากทุกท่านดูแลตัวเองช่วงคลายล็อกดาวน์แบบนี้ด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ Subscribe สั่นกระดิ่งช่องเราไว้เลยฮะเพื่อที่ทุกท่านจะได้ไม่พลาดการสรุปผลแบบนี้ทุกวันเลยครับ